สวัสดีครับเพื่อนๆ กลับมาพบกันอีกแล้วนะครับกับเกม TSX by Astronize ครับ วันนี้เดี๋ยวเราจะมาทำการเปิดตัวกระดานลอตโต้ให้เพื่อนๆดูกันนะครับผม เอาจริงๆแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวขออนุญาตกลับเมืองก่อนแล้วกันเนาะ โอเคครับ ก็สำหรับวันนี้นะฮะเราจะมาทำการเปิดตัวกระดานลอตโต้ซึ่งเป็น patch ที่อัพเข้ามาใหม่ในวันที่ สิบเจ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมานี้นะครับ อย่างแรกเลยผมได้เอ่อเกริ่นไปแล้วเนาะว่า patch ที่อัพเข้ามาเพิ่มเติมเนี่ยมีอะไรบ้าง แล้วหนึ่งในนั้นก็จะเป็นตัวกระดานลอตโต้นี่แหละครับ อืมก็ขออนุญาตเริ่มกันเลยเนาะก่อนหน้านี้ครับผมเนี่ยไอตัวบัตรไอตัวรางวัลดีเลอร์อันเนี้ย ผมรีมาประมาณ สามร้อย กว่าตำลึง กว่าจะเจอไอ้บัตรเลือกสร้อยทองอันนี้ ส่วนใหญ่จะออกมาเป็นพวกแบบตานู่นตานี่ตานั่นอะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วก็จะออกมาเป็นพวกหีบอาวุธซะมากกว่า กว่าจะได้บัตรเลือกสร้อยทองนี่ก็หมดไปประมาณ สี่ร้อย ได้นะ สี่ร้อย ห้าร้อย ตำลึงได้อะครับผม ก็อันเนี้ยเรารีมาเป็นบัตรเลือกสร้อยทองได้แล้ว แล้วก็ผมตั้งใจว่า คือยังไม่ชัวร์ว่าจะเลือกอะไรดีเลยตอนนี้ผมมีลิโป้แล้วเนาะ สิ่งที่ สนใจจริงๆเนี่ยก็อาจจะเป็นตัวสร้อยขงเบ้ง คือผมมีขงเบ้งแต่ว่ายังไม่ได้มีสร้อยเพื่อที่จะมาจุติที่หนึ่งครับสำหรับขงเบ้ง skill ที่น่าสนใจก็คือ skill อัญเชิญมังกรเขียวครับ ก็ มันจะต้องใช้ตราในการอัญเชิญเดี๋ยวไว้ค่อยไปพูดเรื่องตรากันอีกทีหนึ่งแล้วกัน สำหรับตัวลอตโต้นี้ครับพอเรารีกระดานไปเรื่อยๆเนี่ยของรางวัลก็จะเปลี่ยนตามนี้ตามนี้ดียอดแล้วก็อะไรไล่ลงมาดีงาม ไล่ลงไปเรื่อยๆเราสามารถในในการเปลี่ยนกระดานแต่ละครั้งเนี่ยเราสามารถที่จะกดเปลี่ยนปุ๊บแล้วเรามาดูของรางวัลที่จะเกิดขึ้นได้ณนั้นๆนะครับณที่เรารีไปเนี่ยตามนี้เลยก็เท่ากับว่าถ้าผมเปิดครบทุกอันผมก็น่าจะได้ตัวรางวัลนี้ครบทุกอันนะครับโดยโอกาสที่ได้บัตรเลือกสร้อยทองเนี่ยอยู่ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ครับ ตอนนี้ สิ่งที่เราต้องใช้สำหรับการเปิดลอตโต้อันนี้ก็คือเหรียญลอตโต้สีแดงครับ เพื่อนๆสามารถหาได้จากไหนบ้าง อย่างแรกเพื่อนๆสามารถซื้อได้จากตรงหน้านี้เลยครับ จะอยู่ที่ เก้า เหรียญ เอ้ย เก้าตำลึงครับผม หรือเพื่อนๆอาจรอสะสมซื้อตอนเที่ยง รู้สึกว่าจะมีแพ็คอันเนี้ยที่ลดราคาเหรียญลอตโต้เนี่ยจนถึงวันที่ ยี่สิบสอง พฤษภาคมครับ อย่างอันเนี้ยลดจาก สิบ อันปกติ เก้าสิบ ตำลึงเนาะ จะลดเหลือ หกสิบสาม อ่ะผมซื้อเลย เหมือนกันครับ สิบ อัน เก้าสิบ ตำลึงลดเหลือ สี่สิบห้า จะมีอยู่ สอง แพ็ค อ่ะ เราก็ซื้อมา ผมซื้อเก็บสะสมมาได้ สอง วันแล้ว จริงๆวันพรุ่งนี้เป็นวันสุดท้าย ถ้าเพื่อนๆไม่รีบเนี่ย ก็ค่อยไปรีหาสำหรับวันพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ที่เป็นตัวเหรียญลอตโต้นะครับ ที่เป็นกระดาษลอตโต้ตัวสำหรับ รับสร้อย อันนี้สร้อยทองแบบเลือกนะครับ ตอนนี้ผมมีเหรียญลอตโต้ทั้งหมด หกสิบ เหรียญละ ผมซื้อเก็บสะสมไว้ตั้งแต่ประมาณเมื่อวานกับเมื่อวานซืน อ่ะผมใส่เข้าไปเลย ผมกะจะเหมากระดานนี้นี่แหละครับ ก็หวังว่าขอให้ดวงดีๆ ไม่ไปถึงการันตีอันสุดท้ายแล้วกันนะครับผมใส่ หกสิบ เหรียญไปก่อน ซึ่งต้องบอกเพื่อนๆก่อนว่าการที่จะเปิดอันเนี้ยมันจะใช้ปริมาณเหรียญลอตโต้ที่มากขึ้นเรื่อยๆ ถ้าจะเหมาทั้งกระดานเนี่ยน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพันห้าร้อย ห้าพันสี่ร้อย ตำลึงเลยนะครับ ก็เรามาดูกันว่าเราจะไปถึงขั้นนั้นกันหรือเปล่านะครับ เริ่มเลยละกันเนาะ เอาตรงไหนดี เอาตรง ตรงตาละกัน อ่ะ อุ้งตีนหมีหมดไปแล้วหนึ่งอัน อันนี้ออกมาแล้ว ปึ๊บ ขวด อ่ะ เห็นไหมครับ เมื่อกี้ใช้หนึ่งแล้วก็ใช้สาม อันนี้ใช้ห้า อ่ะ ใช้เจ็ด ใช้เก้า ใช้สิบเอ็ด ใช้มากขึ้นเรื่อยๆตามลำดับ สิบสาม สิบสอง อ่ะ ไม่ ไม่พอละ ผมก็ต้องใส่เหรียญ ทีนี้ อ่า ผมค่อยๆซื้อทีละ ร้อยแล้วกันนะ โอเค หยอดต่อ สิบห้าอัน ทำไมผมไม่ได้อะไรที่มันอยู่ในตรงนี้เลย อ่ะ ต่อ ได้เหรียญลอตโต้ คุ้มไหม ยี่สิบสามอัน เหลือยี่สิบ ใช้ยี่สิบห้า โอ้โห โคตรกินตัง ดูทรงเราต้องใช้อีกประมาณเท่าไหร่เนี่ย เดี๋ยวนะ ผมใส่เข้าไปก่อน ดูทรงเราต้องใช้อีกประมาณสองร้อยแน่เลย โอเค เปิดแล้วนะ อันไหนดีอะ ตรงนี้ละกัน ตรงนี้อีกทีนึง โอ้โห เพื่อน ดูดิครับ แทบจะไม่ออก ผมสงสัยผมต้องไปสุดแน่ เฮ้ย โอ้โห อันนี้ยันโลกต่างมิติ ยี่สิบ อันออกมาแล้ว อุ้ย โอกาสคืออันนี้นะฮะ เมื่อกี้โอกาสได้ยากอยู่ แต่ไม่ออก วันนี้โอกาสสิ่งที่เหลืออยู่เนี่ย บัตรเลือกสร้อยทองเนี่ย เหลืออยู่ที่ สองจุดหกหกเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับผม อันนี้เอามาทำไมไม่รู้ไร้สาระมากเลย อ่ะ ไป เราไปกันต่อดีกว่าครับ สองเปอร์เซ็นต์ ออกมาเถอะลูก <laughs> เอาไป โอ้โห ดูทรงแล้ว สงสัยจะต้องสุดแน่ ปั๊บ โอ้ ไอ้นี้ออกมาแล้ว นี่ก็ออกมาแล้ว เหลือแค่บัตรเนี่ยครับ โอเค สงสัยผมยันอันสุดท้ายแหละ อ้าวไม่พออีก เดี๋ยวนะ ใช้ สี่สิบห้า สี่สิบเจ็ด ค่อยๆทีละอันดีกว่าครับ ผมไม่มั่นใจว่าใช้เหรียญเท่าไหร่เนาะ อ่ะ สี่สิบห้า ขาดอีกเก้าอัน ปึ๊บ บัตรเลือกสร้อยทองได้แล้วไม่ถึงการันตีอันสุดท้ายเอามันเปลี่ยนไปเลยเอา อะไรกันครับเนี่ย ไม่ทันได้เลยไม่ทันได้ดูเลยครับแต่ว่ายังไงเราก็ได้บัตรเลือกสร้อยทองมาแล้วยังเหลืออีกสองอันที่เราไม่ได้ใส่เข้าไปก็ถือว่าดวงพอไหวไหมมันก็ ก็ไม่แย่นะฮะ ก็ได้บัตรเลือกสร้อยทองมาแล้ว อืมก็ประมาณนี้นะครับผมเดี๋ยวผมขอไปคิดอีกทีนึงดีกว่าว่าผมอาจจะเลือกตัวสร้อยอันไหนดีนะถ้าเพื่อนๆมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์กันมาได้นะว่าผมเลือกตัวไหนดีผมมีลิโป้จุติแล้วแค่นั้นเองครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็เปิดให้เพื่อนๆดูเรียบร้อยแล้ว ผลประกอบการจริงๆก็ผมเติมมาประมาณ หมื่นนิดๆนะ ตอนแรกตอนนี้ใช้ไปน่าจะประมาณ สี่พัน ตำลึงได้ครับผม บวกกับตัวที่ผมรีตัวกระดานอันนี้ให้ได้อีกประมาณห้าร้อยตำลึงก็ตกตกอยู่ประมาณ สี่พันห้าร้อย ถึง ห้าพัน ถ้าเพื่อนๆดวงแบบโอเคหน่อยก็อาจจะน้อยกว่านั้นถ้าดวงแย่กว่านั้นก็อาจจะตกไปถึง หกพัน เลยก็ได้เพราะว่ารีตัวกระดานมันไม่ออก สำหรับวันนี้นะครับก็จบกันไปแล้วนะครับผมก็ถ้าเพื่อนๆรู้สึกว่า ไปลองทำกันแล้วเนี่ยได้แบบเปิดได้ดีเลยหรือว่าใช้เงินใช้ทองน้อยมากก็ยังไงก็คอมเมนต์มาแลกเปลี่ยนกันได้นะครับสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณนะครับขอลาไปก่อนสวัสดีนะครับ